กรุงเทพเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วัดพญาไกรฮะมีการรับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกแทงตายคาห้อง แล้วแบบโอ้โหสภาพศพคุณผู้ชมสิบสองแผล
โอ้โฮ
เห็นบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าทางด้านของนายพานุเดชหรือว่ากี้กี้เองเขาบอกเป็นแฟนกับผู้หญิงชื่อว่าณัชยานอนอยู่ภายในห้องกี้บอกว่าตอนนั้นผมกำลังจะขึ้นไปหาแฟนปรากฏว่าเปิดประตูหอพักเข้าไปเจอณัชยากับณัฐวุฒิ ผู้ชายที่ไหนไม่รู้นอนกันอยู่บนเตียง
อืม
ด้วยความโมโหเลยคว้าอาวุธมีดแล้วก็จ้วงแทงไปสิบสองแผล
ค่ะ
เห็นบอกว่าสภาพศพเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมของทางด้านณัชยาหรือว่าบีมนอนตายอยู่คาเตียงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมโดนแทงที่อกสี่แผลสะโพกซ้ายสองแผลแล้วก็แขนซ้ายอีกหกแผล เห็นมีการบอกว่าเจ้าตัวเอง หลังจากเกิดเรื่องเกิดราวไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมอบตัวแต่วันนี้ฮะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านของพ่อของบีมเองเห็นบอกว่าพอเข้าไปเจอร่างลูกสาว ทำใจไม่ได้เลยนะฮะกอดร่างที่ไร้วิญญาณของลูก
โอ้โหแม่งไม่ได้ไม่ได้มัดนานอ่ะ โอ้โห
นี่ครับคุณผู้ชมคือคุณพ่อเองก็บอกก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วหลังจากที่มีการแทงน้องบีมเสร็จปุ๊บ เจ้าพานุเดชหรือว่ากี้เห็นบอกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีนะฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา น้องดนได้มาเห็นบอกว่าจับภาพได้ตอนสี่ทุ่มยี่สิบแปดนาที เห็นพานุเดชหรือว่ากี้ใส่เสื้อสีดำแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับมุ่งตรงไปยังหอแฟนเก่าอันนี้คือตอนมาถูกไหม
ตอนมาตอนมาใช่
หลังจากนั้นเองเนี่ยตอนสี่ทุ่มครึ่งเห็นพานุเดชเลี้ยวเข้าไปในปากซอย หลังจากนั้น สี่ทุ่มสี่สิบแปด เห็นรถกู้ภัยเข้ามาแล้วน่าจะเกิดเหตุแล้วเป็นที่เรียบร้อยแสดงว่าเข้าไปเนี่ยตอนสี่ทุ่มครึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
ใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีนะฮะในการฆ่าชีวิตคนรักแล้ววันนี้ถามว่าเขาคบหาดูใจกันมาเนี่ยเห็นบอกว่าคบหากันมาสองปี
อืม
แล้วก็มีการเลิกกันแล้วนะฮะล่าสุดเรามีโอกาสคุยกันกับทางด้านของแมนหรือว่าณัฐวุฒิแมนหรือว่าณัฐวุฒิเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของบีม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เข้ามาที่หอพักของบีมนั่นแหละเพื่อที่จะมาเอาเค้กแล้วก็กำลังจะกลับบ้านระหว่างพูดคุยกับบีมซึ่งเป็นแฟนของผมเพราะผมถามบีมไปแล้วบอกบีมบีมเลิกยังบอกบีมเลิกแล้วนะ
อืม อืม
เลิกกับทางด้านของ ไอ้เจ้ากี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
พอคุยกันอยู่ปรากฏว่าเอ้ากี้หรือว่าพานุเดชเนี่ยเข้ามาภายในห้อง พอเข้ามาภายในห้องเสร็จปุ๊บเคาะประตูอยู่แบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นมาผมก็งงว่าเฮ้ยเคาะทำไม
อืม
พอเคาะปุ๊บผมก็เลยไปเปิดเคาะอยู่สิบนาทีฮะ แล้วหลังจากนั้นมาเห็นบอกว่ากี้ก็พังประตูเข้ามาเลยแล้วก็มาต่อยผมก่อนผมก็ต่อยคืนหลังจากนั้นรู้สึกว่าเอ้ยผมสู้แรงไม่ได้แล้วเลยออกอุบายวิ่งล่อแล้วก็วิ่งออกมาจากห้อง โดยคิดว่าทางด้านของกี้คือพานุเดชเนี่ยนะฝ่ายชายกับบีมซึ่งเขาเป็นแฟนเก่ากันเขาน่าจะคุยปรับความเข้าใจกันรู้เรื่องมากกว่าเพราะผมเป็นแฟนใหม่ของบีมจริงแต่เพิ่งคบหาคุยกันได้แค่เดือนเดียวเอง
จะตาม อืม
หลังจากนั้น ผมพยายามโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตอนนั้นคิดว่าอาจจะเจอกับคนในหอพักที่เป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาช่วยห้าม พอแจ้งกับตำรวจปรากฏว่า ตำรวจไปถึงห้องผมก็ตามไปด้วย ไปเจอร่างแฟนคือบีมฮะ นอนจมกองเลือดไร้วิญญาณอยู่โดยมีตัวของกี้ซึ่งเป็นแฟนเก่านั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ ลองฟังเสียงแมนแฟนใหม่ดูฮะ
ก็พังห้องเข้ามาเลยครับพังประตูเข้ามา
อืม
มาถึงเขาก็ต่อยผมก่อนตอนแรกต่อยผม ต่อยไปต่อยมาแต่ผมสู้เขาไม่ได้
ครับ
ผมก็เลย ลงจะลงมาข้างล่าง
อืม
หรือไม่ก็ถ้าเขาอยู่กับผู้หญิงเขาคงไม่ทำอะไรขนาดนั้น
อือๆๆ
ถ้าไม่มีผมอยู่ตรงนั้นนะ
อือฮึ
คิดว่าเขาจะทำแค่ผม
อืม
แต่ก็ไม่ได้คิดคาดว่าจะทำถึง
ขนาดนี้
ขนาดนี้ครับ
คืออยากให้เขาตามเราลงมา ไม่อยากให้มันบานปลายไปมากกว่านั้น
ใช่ตามมาลงมาข้างล่างยังเผื่อมีคนได้ห้ามได้ช่วยอะไรอย่างนี้
เขา เขายืนยันใช่ไหมว่า กับฝ่ายชายเขาบอกเลิกผู้ชายไปแล้ว
ครับ
อืม ครับ
คุยคุยกันได้เดือนหนึ่ง
อ๋อ เพิ่งคุยกันได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง ก็เล่าอยู่ครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ คิดว่ามันจะมาแล้วลานอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เขาก็ไม่คิดครับ
ครับ เขา เขาบอกไหมว่า ฝ่ายชายพยายามมาตามง้อ มาตามอะไรอยู่ประมาณ ประมาณเนี้ย
ไม่
อืม
เขาอะอ้างว่าเขาว่าโทรหาฝ่ายหญิงแต่ฝ่ายหญิงไม่รับ
ไม่มี ไม่มีครับ
ไม่มีเลย อืม
ไม่มี
แล้วถามว่าตอนนั้นน่ะคุณผู้ชมฮะแมนบอกว่าไงรู้ไหมแมนบอกว่าไม่คิดว่ากี้จะแทง
อืม
ถามว่าตอนนั้นน่ะไอตอนที่เปิดประตูมาเคาะอยู่สิบนาทีนะฮะ แสดงว่าตอนนั้นน่ะใช้เวลาจัดการเนี่ยประมาณ สี่ห้า นาทีเองเคาะประตูอยู่สิบนาทีกี้เคาะหลังจากนั้นก็เปิดพังออกมาแล้วก็ต่อยกันกับแมนแมนสู้ไม่ได้วิ่งออกมาแมนบอกว่าตอนนั้นเองผมไม่เห็นว่ากี้เอามีดมาด้วยไหมหรือว่ามีดเป็นมีดอยู่ในห้องของบีมผมไม่รู้จริงๆมารู้อีกทีหนึ่งคือเห็นว่าบีมนอนจมกองเลือดแล้วกี้ไปกอดร้องไห้อยู่ข้างร่าง
ค่ะ อืม
ตำรวจสน.วัดพญาไกรก็เลยมีการควบคุมตัวกี้ไปสอบปากคำตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ใช่พอเอาไปสอบปากคำเนี่ยเห็นบอกว่าครอบครัวฝั่งของกี้คนก่อเหตุเนี่ยพอรู้เรื่องค่ะก็ตามไปที่โรงพักกันเห็นบอกว่ามีการไปพูดคุยกับฝั่งของคนก่อเหตุว่าทำแบบนี้ลงไปทำไม
อืม
เพราะว่าการแทงเข้าไปแบบนี้สิบสองแผลนะ
ครับ
โหดเหี้ยมมากสำหรับการที่ผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องผู้หญิงแล้วจ้วงแทงเขาถึงสิบสองแผลมีป้ามีน้าแล้วก็มีน้องสาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของฝั่งของกี้เนี่ยมาเยี่ยมที่ทางโรงพักค่ะเห็นบอกว่าได้มีการต่อโทรศัพท์ให้ทางกี้ได้คุยกับแม่ที่อยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วเสียงเนี่ยมีการสะอึกสะอื้นเลยตอนที่พานุเดชหรือว่าในกี้ได้ยินเสียงแม่ของตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาพูดมาคำหนึ่งว่าผมไม่ได้ตั้งใจหลังจากนั้นญาติก็พยายามจะพูดให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาคบกันมาสองปีรู้จักกันทำงานด้วยกันแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับกี้เข้าไปในจังหวะที่ฝั่งของคนตายเนี่ยอยู่กับแฟนใหม่
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมีบรรยากาศช่วงที่ญาติพูดคุยกับกี้ค่ะ
ขี่มอไซค์ขึ้นมาก็สิมาเห็นเมียอยู่กับผู้ชายก็สิ
อยู่กับผู้ชายก็สิก็สิคิดเนาะเขาเป็นไผเป็นญาติบ่เป็นหมู่บ่จั่งซี้นะ
ก็สิเครียดก็เครียดอยู่ เออ ก็มาเห็นเขาอยู่นำกันก็สิเครียดก็สิแม่นตัวแต่ว่าก็บ่เป็นแต่ไปฆ่าเขาบ่อยากให้ไปฆ่า บ่มีไผอยากให้มีเรื่องมีราวบ่อยากให้ตายจักคน เมื่อคืนนี่มาเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันมันว่ามาโจมตีมันว่าอยู่ ข้าวเพิ่นเลยดิล่ะ ว่าเป็นผัว ผัวเก่า ว่ามันเป็นผัวเก่า ที่สองก็ไปหากัน
ให้ข่าวให้มันดีในเด้อเขาว่า
บ่อยากบ่อยากมีเรื่อง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใครจะไปคิดนะว่าญาติก็ต้องมารอฟังว่ากี้เนี่ยพูดแค่คำว่าไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
ทั้งๆที่รักกันอยู่ดีๆ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ฆ่าเขา
คุณผู้ชมฮะประเด็นวันนี้เห็นว่า มันเป็นการที่แฟนเก่ามาเห็นภาพบาดตาบาดใจว่าบีมเองแฟนสาวเนี่ย ทำไมมีรักครั้งใหม่เร็วจังเลยแต่วันนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับ น้องสาวเป็นลูกพี่ลูกน้องกันของทางด้านเจ้ากี้คือคุณบีบีเนี่ยบอกแบบนี้บอกพี่จริงๆแล้วข่าวที่ออกไปว่าบีมคนตายกับพี่กี้เนี่ยคนก่อเหตุพี่หนูเนี่ย
ค่ะ
เป็นแฟนเก่ากันไม่จริง
เอ้า
เขาบอกว่ายังรักกันอยู่เลย
เอ้า
แล้วบอกก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของบีมคนตายทำงานอยู่กรุงเทพส่วนกี้เป็นคนขอนแก่นก็มาทำงานที่กรุงเทพเหมือนกันเลยคบหากันได้สองปีหลังจากนั้นเองเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่กี้ต้องกลับขอนแก่น แล้วก็ไปหางานทำที่ขอนแก่นปรากฏว่าบีมเองก็ไปหากี้ที่ขอนแก่นบางครั้งกี้ก็มาหาบีมที่กรุงเทพ ไปมาหาสู่กันแบบนี้มาโดยตลอดไม่ได้เลิกกันจะเลิกกันได้ยังไงพี่สิบสอง สิบสามเมษาช่วงสงกรานต์บีมคนตายเนี่ยยังขึ้นไปหากี้ที่ขอนแก่นเลยแล้วครั้งนี้การมาของกี้ กะจะเซอร์ไพรส์ คุณผู้ชมฮะ
อืม
เพราะบอกโอเคไม่อยากไม่อยู่แล้วขอนแก่น
อืม
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเลยฮะเพื่อหวังจะมาเซอร์ไพรส์แฟนแล้วเวลาเขามากรุงเทพเขาก็ต้องมาหากันถูกไหมก็เป็นแฟนกันนี่จะมานอนที่ห้องปรากฏว่าพอเคาะประตูห้องสิบนาทีก็ไม่ยอมเปิดแล้วพอเปิดไปไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเอ้า มันก็เลือดขึ้นหน้าสิไหนบอกว่าเป็นแฟนเก่าเหรอไม่มีทางยังรักกันอยู่เลยสงกรานต์ยังไปเจอกันเลยลองฟังเสียงบีดูฮะ
สิบสองสิบสามที่ผ่านมาเขาก็ได้ไปไปหาตัวพี่ชายหนูที่ต่างจังหวัด
อืม
เกือบอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม
ใช่ แล้วเขาก็กลับมากลับมาที่กรุงเทพกลับมาก่อนแล้วพี่ชายก็เหมือนจะตามมาทีหลังเพื่อที่จะมาทำงานแล้วก็อยู่ด้วยกัน
อืม
อยู่ดีๆผู้หญิงพี่ผู้หญิงก็เปลี่ยนไปเริ่มปิดเครื่องโทรไม่ติดไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาถึงตึกปุ๊บโทรเขาก็เอาเบอร์ใหม่โทร ก็ไม่ติด
อืม
ก็ไม่อะไรเลยเขาก็เลยตัดสินใจขึ้นไป พังประตูก็ไม่ได้คิดว่าแฟนจะนอนกับใครเพราะว่าไม่ได้เลิกกัน
นี่ฮะคุณผู้ชมเอาแหละ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนปัจจุบันหรือจะเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่อะไรกันคุณก็ไม่มีสิทธิ์แทงเขาจนตายและครอบครัวบอกว่าเขาเอาเรื่องนะฮะเพราะลูกสาวเขาก็ต้องมานั่งทำงานเหมือนกันและก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน
อืม ใช่เพราะเขาอยู่ที่ขอนแก่นนะเนาะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าทางญาติญาติเองก็มารับศพออกจากที่นิติเวชทางโรงพยาบาลจุฬาเพื่อนำไปประกอบพิธีที่จังหวัดชัยนาทบรรยากาศการรับศพคุณผู้ชมเรียกว่าโศกเศร้ากันมากแม่ร้องไห้ออกมารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะลูกสาวเนี่ยจะต้องทำงานแต่สุดท้ายตายนะคะ เห็นบอกว่าเราได้คุยกับฝั่งของคุณพ่อนะคะพ่อธนวัฒน์บอกรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยคบกับพานุเดชหรือว่าไนกี้มานานแล้วแต่จริงๆเลิกกันไปแล้วนะเขาแยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วระหองระแหงจริงๆแล้วช่วงสงกรานต์ที่บอกว่าน้องเนี่ยที่เป็นคนตายเนี่ยต้องไปใช่ไหมที่ขอนแก่นปรากฏว่าไม่ได้ไปนะ
ครับ เอ้า
เปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายว่าไม่ได้ไปที่จังหวัดขอนแก่นไม่ได้ไปหากี้
เอาเหรอ
โอ้ไม่ได้ไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับกี้เองที่พยายามจะขอมาทางแม่บอกแม่ช่วยหน่อย แม่ช่วยหน่อยทางครอบครัวช่วยหน่อยให้ทางฝั่งของผมเนี่ยได้คืนดีกับบีมสักที
อืม
แต่มันเป็นไปไม่ได้แบบนั้นไงก็เลยเป็นจังหวะที่กี้เนี่ยน่าจะลงมาจากขอนแก่นแล้วก็มาตามหาลูกสาวแม่จนสุดท้ายเกิดเหตุแบบนี้พ่อบอกคนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ฟังเสียงพ่อค่ะ
เรื่องส่วนตัวก็ไม่รู้กับเขาหรอกนะครับ
อืมครับ
แต่จะรู้ว่าคบกันก็ ก็นานอยู่
อืม
แล้วก็เลิกกัน
ครับ
ก็พอจะรู้
อืม
ก็รู้มาสักพักแล้วเขาแยกกันอยู่มาสักพักแล้ว
อ๋อครับ
แล้ว ก็ตอนนี้ก็เวลาทะเลาะกันก็เที่ยวไปเที่ยวมา เมื่อช่วงสงกรานต์ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งว่าน้องเขาจะไปหา แต่บังเอิญน้องแคนเซิลไม่ไป
อ่า อืมอืม
ผู้ชายน่าจะเขาอาจจะเครียดเพราะว่าเขาติดต่อทางลูกสาวแม่ไม่ได้เลย
อ๋อครับแต่ลูกสาวเรายืนยันว่า ต้องการเลิกกับเขาถูกไหม
ใช่เขาพยายามติดต่อแล้วน้องก็บล็อกน้องก็บล็อกทุกทาง
อืม
เขาก็พยายามตื้อตื้อ
คุณผู้ชมและเห็นบอกว่านอกจากนี้เองเนี่ย คุณแม่ เห็นบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม มันได้ภาพนิ่งที่ทางด้านของบีมยังคบหากับทางด้านของกี้เนี่ยทั้งคู่ก็ดูถ่ายรูปคู่กันปกติฮะเขาบอกเมื่อก่อนรักกันจริง แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยทางด้านของกี้เอง ก็เหมือนกับมีการตั้งรูปคู่เป็นรูปโทรศัพท์มือถือด้วยอ่า
อืม
ก็คือรักกันแหละฮะคุณผู้ชมแล้วมันก็มีแชทในส่วนของ ทางด้านการคุยกันระหว่างแม่
แม่
แล้วก็กี้
ค่ะ
แม่เนี่ยก็มีการบอกเอาเนี่ยมีการยืมเงินเงินอะไรกันต่างๆ สุดท้ายแล้วกี้เนี่ยตอบกลับมาแม่ผมมีแต่เงินสด บีมยังไม่คุยกับผมเลย ผมรักบีมมาก แม่ช่วยคุยให้ผมหน่อย ผมพร้อมจะช่วย ผมบอกอยู่ไม่ต้องยืมผมให้ได้แต่ผมขอแค่บีมกลับมา ผมจะปรับตัวให้ดีขึ้น เอาแหละฮะคุณผู้ชมสุดท้ายการปรับตัวดีขึ้นคือการเอามีดไปแทงเขาจนตาย บรรยากาศที่วัด อู่ตะเภา อยู่ที่มโนรมชัยนาทนะฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าวันนี้ครอบครัวของคุณบีมมีการตั้งศพแล้วก็มีการรดน้ำศพเห็นบอกว่า ลูกของคุณบีม มีการมารดน้ำศพแม่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะจริงๆแล้วบีมเองเขาก็มีลูกมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ยังไงก็ตามครอบครัวบอกจะดำเนินคดีกับกี้ให้ถึงที่สุด